ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการเดินทางที่ไม่เหมือนใครบนรางรถไฟสายใหม่ที่ผสมผสานทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีและกลิ่นอายทางประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร รถไฟที่เราจะรีวิวในวันนี้คือ สองพันยี่สิบหก Hua Lamphong Express รถไฟสุดล้ำที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในการเดินทาง ขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับพาผู้โดยสารจากต้นทางไปยังปลายทาง แต่ยังเป็นเหมือนโรงแรมเคลื่อนที่ที่มอบทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหรา และประสบการณ์สุดพิเศษให้กับทุกคนที่ได้ขึ้นโดยสาร ทันทีที่เราเห็นขบวนรถจากภายนอก Hua Lamphong Express ให้ความรู้สึกอลังการและสง่างาม ตัวขบวนถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้โครงสร้างที่ทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกแบบไทยๆสีภายนอกเป็นโทนขาวมุกผสมทองอร่าม ตัดด้วยเส้นสายลายไทยแบบร่วมสมัยที่สวยงามและสะดุดตา หัวขบวนโฉบเฉี่ยวด้วยดีไซน์แบบแอโรไดนามิก เสริมด้วยไฟเลดทรงเรียวยาวที่ดูทั้งหรูหราและทันสมัย ทำให้เมื่อแล่นเข้าสู่สถานีผู้โดยสารจะรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรกเห็น หน้าต่างของขบวนนี้ถูกออกแบบให้ใหญ่กว่ารถไฟทั่วไป เพื่อให้ผู้โดยสารได้ชมวิวระหว่างทางอย่างเต็มอิ่ม การสะท้อนของกระจกโค้งใสคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความหรูหราและยังทำให้รถไฟดูทันสมัยและโดดเด่นไม่แพ้รถไฟหรูในต่างประเทศ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่หรูหราและกลิ่นอายความเป็นไทย ห้องโดยสารถูกออกแบบในสไตล์โมเดิร์นไทย luxury ผสมผสานระหว่างวัสดุธรรมชาติเช่นไม้สักและวัสดุสมัยใหม่อย่างโลหะเงาและไฟเลดที่ปรับเปลี่ยนบรรยากาศได้ตามต้องการ เบาะที่นั่งบุด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ปักลวดลายไทยประยุกต์อย่างประณีต พร้อมฟังก์ชันปรับเอนได้หลายระดับ ตั้งแต่การนั่งพักผ่อนธรรมดาไปจนถึงการปรับเป็นเตียงนอนแบบเต็มรูปแบบ ชั้นโดยสารมีให้เลือกหลายระดับตั้งแต่ชั้นมาตรฐานที่มีความสะดวกสบายครบครัน ไปจนถึงห้องโดยสารส่วนตัวที่เปรียบเสมือนห้องพักโรงแรมหรู ห้อง Private Suite มาพร้อมกับเตียงคู่ห้องน้ำส่วนตัวโต๊ะทำงานและหน้าจอ Smart Entertainment ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ตลอดเวลา ในส่วนของห้องอาหาร Hua Lamphong Express นำเสนอประสบการณ์การรับประทานอาหารที่เหนือระดับ ภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหราด้วยโคมไฟระย้า โต๊ะรับประทานอาหารปูผ้าขาวสะอาดตา และเก้าอี้ที่บุด้วยกำมะหยี่นุ่มสบาย เชฟชื่อดังถูกเชิญมารังสรรค์เมนูพิเศษที่ผสมผสานวัตถุดิบท้องถิ่นเข้ากับเทคนิคสากล ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยดั้งเดิมที่เสิร์ฟในรูปแบบโมเดิร์น หรืออาหารนานาชาติที่จัดจานอย่างสวยงาม ทุกจานคือศิลปะที่สามารถลิ้มรสได้จริง ห้องเลานอของขบวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ พื้นที่ที่ผู้โดยสารสามารถนั่งพักผ่อน จิบชากาแฟหรือเครื่องดื่มค็อกเทลไปพร้อมๆกับการพูดคุยหรือชมวิวสองข้างทาง สำหรับผู้ที่ต้องการบรรยากาศแบบใกล้ชิดธรรมชาติ Observation Deck ที่ท้ายขบวนคือจุดที่ห้ามพลาดพื้นที่เปิดโล่งที่ออกแบบอย่างปลอดภัยและหรูหรา ช่วยให้ผู้โดยสารได้สัมผัสสายลมเย็นลมเย็นและเก็บภาพความประทับใจระหว่างการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Hua Lamphong Express มาพร้อมเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบ Hybrid Electric System ที่ทันสมัยเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ทำให้ทั้งประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยคาร์บอนได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนขบวนนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางทั้งรวดเร็วและราบรื่น ระบบการสั่นสะเทือนแบบ Active Suspension ช่วยให้การนั่งโดยสารรู้สึกนุ่มนวลแทบไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกหรือการสั่นไหว เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงจนแทบไม่ได้ยิน ทำให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนทำงานหรือเพลิดเพลินกับการชมวิวได้อย่างเต็มที่ ในด้านความปลอดภัย Hua Lamphong Express ติดตั้งระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นล่าสุด กล้องวงจรปิดตลอดทั้งขบวนและระบบ เอ ไอ ตรวจสอบรางแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและตรวจสอบสภาพเส้นทางล่วงหน้า ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางจะปลอดภัยในทุกวินาที เรื่องราคาตั๋วโดยสาร Hua Lamphong Express มีให้เลือกหลายระดับที่นั่งมาตรฐานเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเที่ยวชั้นพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อเที่ยวและห้องโดยสารแบบ Private Suite อาจมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเที่ยวขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและบริการเสริมที่เลือก แม้ราคาจะสูงกว่ารถไฟทั่วไป แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่าการนั่งรถไฟธรรมดาแบบไม่สามารถเปรียบเทียบได้ สุดท้ายนี้ Hua Lamphong Express รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางธรรมดา แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันเป็นการเดินทางที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเวลาแต่ละนาทีมีค่า และทุกช่วงเวลาบนขบวนคือความทรงจำที่คุ้มค่า นี่คือรีวิวจาก Auto Verse Pro ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยว่ารถไฟหรือพาหนะรุ่นใดที่อยากให้เรานำมารีวิวต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ